สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มานำเสนอเมนูกุ้งพร่าค่ะ กุ้งพร่าหรือพร่ากุ้งง่ายๆค่ะนี่ค่ะแต่หน้าตาน่ากินอย่างนี้เลยนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะเราไปทำพร้อมๆกันนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำกุ้งพร่าค่ะล้างนะผ่าหลังไว้แบบนี้ค่ะ ก็จะมี หอมแดง นะกระเทียมพริกตะไคร้หอมผักชีมะนาวนะคะแล้วก็มีน้ำพริกเผา เริ่มแรกเมย์จะมาลวกกุ้งก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็เอากุ้งใส่ลงไปลวกให้สุกนะคะ เป็นกุ้งอะไรก็ได้นะที่เราต้องการจะกินอันนี้เมย์ใช้เป็นกุ้งสั่งทางเฟซน่าจะเป็นกุ้งโกคุณผู้ชม ตัวไม่ใหญ่แต่หัวใหญ่ เนี่ยค่ะเดี๋ยวลวกให้เขาสุกก่อนนะ นี่ค่ะกุ้งสุกเรียบร้อยแล้วเราก็ตักพักไว้ก่อนนะคะ ปิดไฟได้เลย เวลาตักจะได้ไม่ร้อนมือเนาะ โอเคเราไปยำกันเลยค่ะ นี่ค่ะพล่ากุ้งของแม่เอ๋นะ เริ่มแรกเนี่ยก็จะใส่น้ำตาล ประมาณช้อนหนึ่งใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่เยอะนะหวานนะ ใส่น้ำปลา หนึ่งทัพพีก่อนเลย แล้วก็มะนาว แล้วเมย์ก็จะใส่พริกเผาด้วยนะคะ1ช้อนนะ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ กระเทียม พริกนะคะหอมแดง จะเป็นหอมแดงไทยหรือหอมแขกแบบแม่เอกก็ได้นะ แบบนี้ก็จะง่ายดีค่ะ เราก็จะมาชิมนะคะ เดี๋ยวจะเพิ่มมะนาวนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด วันนี้สรุปใส่มะนาวไป3ลูกนะคะ ลูกใหญ่ๆ เพิ่มน้ำปลา ใส่ผงชูรสนะ ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะ อันนี้ โอเค เอาผักหอมใส่เลย หอมผักชีนะ ถ้ามีสะระแหน่ด้วยเลิศเลยคุณผู้ชม แต่วันนี้เมย์ไม่ได้มีสะระแหน่นะ จากนั้นเอากุ้งลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าไว้ทั่วกุ้งของเราเลยนะ นี่คือพล่ากุ้งง่ายๆของแม่เอ๋เลย นี่จ้า เดี๋ยวแม่ตักใส่จานก่อนนะคะ จากนั้นก็โรยหอมผักชีสักหน่อยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะกุ้งพร่าของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ กุ้งพร่าง่ายๆนะคะ ลองทำดูนะจะได้เมนูแซ่บๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ